สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรครบสองตัวล่าง ประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์ก็กดติดตามนะคะ เป็น เอฟ ซี ของทางช่องก็ได้นะคะ กดติดตามก็ไม่เสียเงินนะคะท่านผู้ชมกดเลยนะคะ เวลาอาจารย์ลงคลิปต่างๆ จะได้แจ้งเตือนนะคะ มีเวลาค่อยชมนะคะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะยังไม่จับชนนะคะ จะวางหลักสิบ เอ้ยไม่ใช่นะคะ ครบ ครบล่างนะคะ ชุดร้อยมาลัยให้ เอฟ ซี ก่อนละกัน เอาชุดนี้ชุดเดียวแล้วมาจับ เดี๋ยวอาจารย์จะเลือกจับให้ จะไม่จับไขว้กันทั้งหมดทุกตัวนะคะ จะเลือกตัวที่ชอบเป็นการส่วนตัวมาจับให้เลยนะคะ สูตรนะคะเป็นครบล่างนะคะ ชุดร้อยมาลัยของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้า สูตรนี้จะมีตัวเลขซ้ำกันนะคะ เนื่องจากมันเกิดมาจากการ เอ่อร้อยมาลัยมาให้นะคะ มันจะมีเอ่องวดแรกอย่างเช่นนะแปดศูนย์เจ็ดเก้าหกแปดห้าเนี่ย ตัวแปดเนี่ยจะชนถึงสองตัวนะคะ แปดชนสองตัว อ่าแล้วเราก็มาดูมันออกที่ห้าศูนย์ ห้าศูนย์เนาะ ตัวที่ไม่มีคือหนึ่งสองสามแล้วก็สี่ก็คือไม่น่าจะมาของงวดที่ออกห้าศูนย์นี้ สูตรนี้ไม่มีแต่สูตรอื่นอาจมีได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับ สองสามทางผสมกันประสานกันอาจจะได้สักสองชุดนะคะสองชุด สองชุดสวยนะ แล้วก็กันไว้อีกสองชุด อาจจะสองสามชุดเนี่ยประมาณแต่ละงวดนะคะ ของช่อง Me De Channel จะไม่มากนะคะ เวลาถูกก็ถูกเลยนะคะ งวดที่สองนะคะ ก็มีแนวทางของเลขสาม เจ็ดสี่หกสามห้าสองเห็นไหมมีเลขสามสองตัวนะคะ มีเลขสามสองตัว ตัวที่ไม่เดินนะคะ ก็คือแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ตัวที่มันจะไม่มาไม่ชอบมาสำหรับงวดนี้ก็มาถึงสี่ตัวแล้ว ตัวที่มาก็อยู่ในนี้แต่มีตัวซ้ำนะออกมาที่หกสาม แบบนี้เลย งวดที่แล้วอาจารย์คิดว่ามันจะน่าจะหลุดก็ไม่หลุดนะ มันก็ยังเข้าอยู่นะคะ เข้าแล้วก็ลองตามดูต่อดูตัวเลขนะ มีตัวไหนบ้างนะ ยิ่งเรียนไปมากๆนะคะ หลากหลากหลายสูตรเราก็เข้มข้นเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นอีกนะท่านผู้ชมนะคะ ต่อมาเนาะ งวดที่สาม สามสี่หนึ่ง สามศูนย์สองเก้า มีเลขสามชนนะถึงสองตัว ออกมาที่สามหนึ่ง เลขที่ออกเนาะ สามหนึ่ง สามหนึ่ง นะ ตัวเลขที่ไม่มีก็ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด ตัวเลขที่มีก็คือ สาม หนึ่ง ต่อไปงวดที่สี่ งวดที่สี่ แปด ห้า สอง สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ อ่า อันนี้ไม่มีตัวซ้ำเลยเนาะ ไม่มีตัวซ้ำ เอ่อ ตัวเลขที่ไม่มีก็จะน้อยลงคือ หก เจ็ด แล้วก็เก้า ออกมาที่ห้า แปด อ่ะ อยู่ติดๆกันนี่เลยต่อไปงวดที่ห้า เจ็ด แปด ห้า เจ็ด สี่ หก สาม นะ ออกมาที่เจ็ด เจ็ด นะ เจ็ด เจ็ด มีสองตัวเลยเนาะ ซ้ำกันที่เลขเจ็ดนี่แหละ เจ็ด เจ็ด แล้วก็ไม่มีก็คือ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ต่อไปงวดที่หก หก หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า หก เอา หกหัวหกท้ายเลยนะ สุดงวดนี้ ออกมาที่หกหนึ่ง เลขที่ออกนะ หกหนึ่ง ตรงนี้ สอง สาม สี่ ห้า เลขที่ไม่มีนะต่อไปนะ งวดที่เจ็ด คำนวณมาได้ที่ เจ็ด เก้า หก แปด ห้า เจ็ด สี่ นะ ซ้ำที่เป็นเลขเจ็ดนะ ออกมา แปด เจ็ด เลขที่ไม่มีก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปด เจ็ด อาจารย์คำนวณเลขดับไปแล้วแต่ยังไม่ได้ลงให้เนาะ ยังไม่ได้วางให้ เอฟ ซี เนาะ อันนี้เล่ม เอ็กซ์ หนึ่ง นะเนี่ย เขียนไว้หน่อย เวลามันเข้าแล้วตื่นเต้นหาไม่ค่อยเจอ เอ็กซ์ หนึ่ง นะ ต่อไปงวดที่แปด สามเจ็ดสี่หกสามห้าสอง อันนี้ชนที่เลขสามนะ สามซ้ำนะ ออกมาที่สามเจ็ด เลขที่ไม่มีคือแปดเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่ง เลขที่ออกสามเจ็ด กรณีถ้าสูตรนี้เดินนะ ก็ต้องเลือกไว้หนึ่งชุด ถ้ากรณีสูตรหลุดนะคะ ก็มีชุดสำรองไว้หนึ่งชุด เพราะฉะนั้นก็เต็งๆมาเลยสองชุดนะ แล้วก็สำรองอีกอาจจะเป็นสองชุดอย่างที่อาจารย์บอกอะสี่ชุดเนี่ยเนาะ เต็งๆสองชุด ใครจะชอบฝั่งไหนแค่แค่นั้นนั่นแหละ ถ้าใครชอบฝั่งเก่าเนี่ยที่กำลังทำให้อยู่นี่ก็ชุดเดียวเลยเนาะ แล้วก็เสริมเต็งๆอีกหนึ่งชุดเลย พอถ้าอันนี้หลุดอะตัวนั้นมานะ แบบนี้นะคะ สองสี่หนึ่งสามศูนย์สองเก้านะ งวดที่เก้าเนี่ย สองสี่หนึ่งสามศูนย์สองเก้าชนเลขสองนะ แล้วตัวที่ไม่มีก็ห้าหก เจ็ดแล้วก็แปดออกมาที่สองสอง เลขสองตรงนี้กับเลขสองตัวนี้ สองสอง เอฟ ซี ช่องอาจารย์นี้รู้สึกจะตั้งใจเรียนนะ เวลาเรียนตั้งใจเรียน หลายท่านเลยนะคะ แบบเหมือนเอาจริงเอาจังนะ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะเนาะ แล้วก็เรียนแล้วก็เลือกด้วยตัวเอง แล้วก็พิจารณาว่า เอ๊ะ เราจะใช้ตัวเลขนะที่อาจารย์สอนให้นี้ไปพลิกแพลงยังไงนะ อะไรเงี้ย เขามีวิธีการนะของแต่ละท่านนะ เวลาเข้ามาคุยกันเป็นการส่วนตัวทาง เฟซบุ๊ก นะ ก็แนวความคิดของแต่ละบุคคลก็เป็นส่วนตัวนะ เป็นของใครของมันแบบนี้นะคะ ก็ นั่นแหละ เขาเรียกว่ามีวิจารณญาณในการเสี่ยงโชคอะเนาะ ของแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกันนะ มาดูงวดที่สิบเลยเนาะ ห้าเจ็ดสี่หกสามห้าสอง เอามีห้าซ้ำนะ ห้าซ้ำ อืม เป็นแบบนี้นะ เหมือน เหมือนมงกุฎเลยเนาะ ตรงนี้อยู่ตรงกลางใช่ไหม อันนี้ก็อยู่ยอดนี้ อันนี้ก็มาตรงนี้เนาะ แบบนี้เลยนะ มานี่ คุมสอง แล้วก็คุมสี่นะ ต่อไปก็ลงมาตรงนี้เลยนะ เห็นไหม เนี่ย ตัวนี้มาเนี่ย ออกมาที่ห้าสองเห็นไหมห้าสองตัวนี้ที่ลงมาตรงนี้เลย ห้าอันนี้ก็ห้าเห็นไหม ลงมาแบบนี้เลยเนี่ย แล้วก็มาสองตัวใช่ไหมสองนี่ ตัวไม่มาก็แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ลูกศิษย์อาจารย์ทุกทุกท่านต้องรู้จัก เขาเรียกว่าดูทางเลขด้วยนะ บางทีมันมาตามทางของตัวเลขอะแหละ ที่มันน่าจะเดิน ยกเว้นบางสูตรนะมันมาแบบสเปะสปะไปนะนะแต่มันมาแน่แต่ไม่ทราบตัวไหนบางทีมาตามทางเลขมัน เวลาเราเลือกไปแล้วถูกเปาะเลยอย่างเงี้ยหลายงวดนะที่อาจารย์ฟันไปให้แบบตัวเดียวนะเข้าๆแบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูงวดที่สิบเอ็ดนะ ตัวแรกเลยสามหนึ่งแปดนะศูนย์เจ็ดเก้าหกอันนี้ไม่มีตัวชนเลยเนาะ ตัวเลขอิสระเลยเพราะฉะนั้นตัวที่ไม่มามันจะเหลือแค่สามตัวคือสองสี่ห้า สามตัวนี้มันจะไม่ ไม่เกิดนะเราเอาเราสามารถเอาข้างหลังเนี่ยไปตัดแล้วก็หาตัวที่มันจะมาใน curve ของชุดนี้ได้ แล้วถ้าเกิดกรณีถ้ามันหลุดล่ะจะเป็นตัวไหนที่หลุดเดี๋ยวอาจารย์จะชี้ให้นะคะสำหรับงวดนี้ในคลิปนี้แหละ ออกมาที่หนึ่งหกเนาะ หนึ่งหกตรงตรงกับตรงนี้เลยอ่ะ อันนี้เว้าละเริ่มเว้า หนึ่ง งวดนี้จะเป็นตัวดับนะคือเลขเก้าอาจารย์จำได้เลยเลขเก้านะก็คือตัวนี้หายไปมันจะอยู่ตรงนี้เลยเลขเก้านะตอนนี้ก็จะหายไป งวดงวดเนี้ยจำได้เพราะว่า มัน เออมันมีดับอีกตัวหนึ่งก็คือดับเลขสามนะคะท่านผู้ชมเลขสามตัวนี้เลยตัวนี้ไม่มา no double no เลขสามเนี่ย ใช่ไหมแล้วมันก็เอาอยู่ แล้วก็มีเลขเจ็ดเนี่ยห้ากับสองบวกกันเป็นเลขเจ็ดเนี่ยตัดไปได้เลยเนี่ย ดูแบบนี้นะ สองสามหก หก เนี่ยถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางงวดเนี้ยหลุดไปนะ จระเข้ฟาดหางนี่หลุดหลุดบ่อยนะแต่ดับขาดล่างไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่นะ แล้วก็ดับระยะยาวแล้วก็ดับที่เป็น ดับของชุดขอรวยด้วยคนนะคะ เอฟ ซี ก็เอาอยู่นะระยะยาว งวดนี้จะเป็นเลขห้าพอดีอยู่ในสูตรนี้แหละ ก็น่าจะเอาอยู่นะ ต่อมานะงวดที่สิบสองนะสิบสองบางคลิปอาจารย์เขียนให้นะเลขดับอะของแต่ละชื่อ ถ้าใครเรียนทุกคลิปอาจจะทราบนะแล้วก็ไปจดใส่ใส่กระดาษไว้นะท่านผู้ชมอันไหนเอาอยู่อันไหนดับอันไหนหลุด อะไรแบบนี้อาจารย์ก็จะบอกไว้ให้ทุกคลิปอะ งวดที่สิบสองเนาะ คำนวณมาศูนย์หกสามห้าสองสี่หนึ่งออกมาที่ศูนย์สอง นี่ค่ะ ใครจดเอาไว้ก็จะรู้ว่ามันตามที่อาจารย์เขียนให้นี่แหละ ศูนย์สองเข้าอยู่นะคะท่านผู้ชมอาจารย์ฟันไปให้นี่เลยศูนย์สี่เพราะแต้มสี่เนาะ แต้มสองมันไม่มีนะเล่นแต้มสี่ เล่นศูนย์สี่เลย แล้วตัวที่ไม่เดินก็ตัวตัวสูงสูงนี่แหละเจ็ดแปดเก้าค่ะ งวดนี้ต้องมีตัวเลขสูงสูงติดเข้ามานะตั้งแต่เลขห้าไปเลยนะ ต้องมีนะห้าหกเจ็ดแปดเก้าอะไรประมาณนั้น ออกมาที่ศูนย์สองเนาะสูตรนี้มันยังเข้าอยู่อาจารย์เลยวางให้นะพิจารณาตัวเลขเอาเองแล้วกัน จะบอกว่าตัวไหนน่าจะมาเนี่ย โอเค นี่เรามาดูงวดนี้นะงวดที่เราจะใช้ เป็นงวดที่สิบสามนะ lucky number เลยนะมาลุ้นกันว่า lucky number เนี่ยเราจะถูกไหมคะสำหรับงวดนี้ ตัวเลขก็มีหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดเก้าหกนะหกมีถึงสองตัวเลย หกนี่ก็เป็นตัวเลขที่เราชอบอยู่อยู่แล้วนะหกเนี่ยเนาะ แล้วก็มีเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมที่เราชอบ แล้วก็มีแนวทางของเลขแปดนะที่อาจารย์ชอบ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นเลขสี่จะอยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้มันจะเป็นตัวที่ไม่มาของสูตรนี้นะถ้าสูตรนี้เราจะเลือกตัวไหนไว้แต่ถ้าเกิดตัวนี้ที่อาจารย์ติดตัวนี้ไว้ให้ ถ้ามันหลุดขึ้นมานะจะจับตัวไหนได้ชุดเดียวนะคะ เดี๋ยวค่อยบอกให้ในโค้งสุดท้ายอันนี้ถ้าเป็นสูตรถ้าเป็นสูตรนี้นะร้อยมาลัยมันจะไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็จับของส่วนของเป็นที่เป็นร้อยมาลัยก่อน ร้อยมาลัยเราก็จะเอาไปจับชนกับ เอส ยี่สิบ เอส ยี่สิบห้า เอส ยี่สิบสอง เนาะ เออ เลขที่ชอบก็มี ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนาะเลขเจ็ด เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนี้ หกซ้ำนี่เห็นไหม หกซ้ำใช่ไหมก็เหลือแค่หนึ่งสองสามสี่ชุดเองเลขแค่สี่ตัวนี้ นั่นแหละมาลุ้นกัน หกกับหกนี่ซ้ำนะ หกหกเป็นสิบสองนะถ้าออกหกหกไหมไม่ไม่น่าเป็นไปได้นะถ้าออกหกหกนี้สูตรจะหลุดเยอะนะไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่เนาะแล้วก็แต้มก็ไม่ได้ด้วยเนาะ อาจารย์คิดว่าแต้มกลับมาเดินนะ ระดับประมาณยี่สิบกว่างวดขึ้นไปเนาะ แต้มยี่สิบกว่างวดขึ้นไปแล้วงวดที่แล้วมันหลุดนะคะท่านผู้ชมงวดนี้น่าจะกลับมาเดินตามปกติ นี่เลยเนาะ นะคะ กรณีการวิ่งเนาะ ใครชอบเลขเจ็ดนะ ก็วิ่งเลขเจ็ด หรือใครชอบเลขหกนะวิ่งเจ็ดวิ่งหกอ่ะแล้วแต่คนชอบสองตัวนี้ อาจารย์ยังไม่ฟันธงให้นะว่าวิ่งตัวไหน วิ่งเจ็ดก็ได้วิ่งหกก็ได้ แต่ถ้าเป็นสูตรนี้อาจารย์ ให้ที่น้ำหนักไปที่เลขเจ็ดมากกว่า ถ้าหกมานะ มีชุดเดียวนะ แบบชุดเดียวก็เสียวได้เงี้ยเนาะ วิ่งสองตัวนี้ นะคะมีตัวเลขนะหนึ่งสองสามสี่ตัวใช่ไหมเพราะห้ามันซ้ำแล้วอาจารย์ชอบตัวนี้ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะ ตัวที่มันไม่มาของสูตรนี้แหละถ้ากรณีครบ ล่างชุดร้อยมาลัยหลุดนะคะจะเห็นตัวนี้ทันทีที่อาจารย์ติดดาวไว้นี่นะเดี๋ยวอาจารย์ค่อยไปจับให้ในสูตรที่มันทำมาได้ตัวนี้ แต่ถ้ายังไม่ทำอาจารย์ก็จะจัดพวกชุดเหล่านี้ไว้ให้ แต่ถ้าเป็นกรณีแบบนี้อาจารย์ขอยืนตัวที่เป็นเลขเจ็ดนะ เลขเจ็ดนะก็จะเอามีหกเจ็ดใช่ไหมหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดเอาหมดเลยนะ เอาตัวเลขทั้งหมดเลยไม่เอาแบบไขว้แบบหกหนึ่งหกแปดหกศูนย์หกเจ็ดอะไรงี้ไม่เอานะยืนตัวนี้เลย เอาเจ็ดมานะคะเพราะว่ามันเป็นตัวชนของหลายสูตรเลย เจ็ดนี่แหละ ตัวสวยนะเจ็ด ก็จับไปเลย หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดเลข เอาหมดเลยนะไม่ไม่เอาแค่เจ็ดเจ็ดนะเจ็ดเจ็ดไม่เอา หกเจ็ดเนาะ อาจารย์ขีดอย่างนี้ก่อน ตัวที่ชอบหรือจะใส่สีให้นะ ต้องติดเลขบังคับล่างด้วยนะคะติดเลขเด่นล่างบังคับล่างด้วย แต่ในที่เนี้ยบังคับล่างมันได้อยู่แล้ว ได้ทุกตัวเนี่ย เราก็มาดูเลขที่เราจับมา หกเจ็ดเนาะ อาจารย์จะไม่ตัดทิ้งนะ หกเจ็ด เผื่อแต้มมันหลุดใช่ไหม เป็นสิบสามถือว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ หกเจ็ดนะ แล้วก็หนึ่งเจ็ด แต้มแปด แต้มแปดก็ไม่ตัดทิ้งนะแต่เป็นชุดเอ่อแต้มสำรองเนาะ มันจะเป็นแต้มแปดนะแต้มสำรอง เพราะมันบวกแปดสี่บวกแปดเป็นสิบสองนะมันออกศูนย์สองใช่ไหม อันนี้ก็แต้มแปดเป็นสำรองอ่ะไม่ไม่ตัดทิ้งนะ แปดเจ็ดเจ็ดแปดเป็นสิบห้า ชุดนี้เนาะ แปดเจ็ดนี่อ่าชอบนะคะชุดที่หนึ่ง ศูนย์เจ็ด แต้มเจ็ดมีนะคะศูนย์เจ็ดแต้มเจ็ด ศูนย์เจ็ดแต้มเจ็ดแต่งวดนี้อาจารย์ยังทำไม่เจอตัวเด่นที่เป็นล่างที่เป็นเลขศูนย์นะ อ่าก็อันนี้ก็เป็นสำรองถึงแต้มได้เนาะ ชุดสำรองไม่ตัดทิ้งนะยังไม่ตัดเลย ถ้าอันไหนไม่สวยจริงๆอาจารย์จะตัดนะอันนี้มันยังไม่ได้ตัดนะ แล้วก็มีเก้าเจ็ด เป็นสิบหกเนาะแต้มหกมีนะคะท่านผู้ชมแต้มหกมี เออ ที่มาจับไขว้นี้ได้แต้มหมดเลยเนาะ แต้มหกแต้มเจ็ด แต้มห้า แต้มแปดก็เป็นแต้มสำรองที่มันจะบังคับมาได้เป็นห้าตัวนะปกติแต้มเรามีอยู่สี่ตัวนะแต้มบังคับนะ ที่มันได้แต้มสองงวดที่แล้วมันจะต้องบวกมาแล้วได้ที่สองก็คือ เออสี่เนาะสี่บวกแปดเป็นสิบสองเนี่ยงวดนี้มาลงท้ายที่ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปดเพราะฉะนั้นแต้มแปดนะเป็นแต้มแต้มล่าสุดนะ แต้มสาม แต้มสามไม่มีนะ มีตัวนี้แหละ ตัวนี้หน้าตัดอยู่ตัวเดียว หกหกเจ็ดเนี่ย นอกนั้นนะหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดสวยสุดๆเลยก็คือตัวนี้แหละ ตัวแปดเจ็ดนี่แหละหนึ่งตัว ได้แล้วหนึ่งตัวนะ นอกนี้คือสำรองนะ มันจะมี ตัวเด่นเนาะ เด่นที่เราเรียนไปแล้วนะ เด่น หนึ่ง สี่เจ็ด ใช่ไหมงวดนี้ หนึ่งสี่เจ็ดใช่ไหม หนึ่งก็มี ในหวยพวงที่อาจารย์คัดให้นะในคลิปอื่นๆนะสี่แล้วก็เจ็ดมีทั้งหมดสามตัวนี้แต่ถ้าเป็นทางเลขมันจะสวยที่ตัวนี้ ตัวนี้แต่ถ้าทางไม่มาสองตัวนี้มันชอบเดินนะคะท่านผู้ชมมันเป็นจังหวะประมาณแปดงวดอะมันจะมาตกที่ตัวนี้ แปดงวดที่ผ่านมามันก็เข้าแปดงวดที่ผ่านมามันก็เข้าแปดงวดที่ผ่านมาคือมันจะมาประมาณแปดงวดมาแปดงวดมาแปดงวดมามันจะตกที่ตัวนี้แหละแต่ถ้าเกิดมันไม่มาในตัวนี้นะที่มันชนหลายๆเอ่อเด่นหลายๆตัวชนกันนี้มันก็จะสวยที่ตัวนี้ นี่แหละ ตัวนี้มันจะไม่มาด้วยกันนะสี่กับเจ็ดนี่จะไม่มาด้วยกันอาจารย์คิดว่าถ้าสี่มาก็จะมาเป็นตัวอื่น แต่ถ้าเกิดเจ็ดตัวนี้เดินนะในเด่นชุดเดียวกันนะคือคือเด่นสูตรเดียวนะเนี่ยหนึ่งสี่เจ็ด มันจะเป็นแบบบวกสาม แล้วก็บวกสาม มันสวยสุดๆเลยก็คือหนึ่งกับสี่เนี่ยแหละ แล้วว่าถ้าเป็นทางแบบแปดงวดมาทีเนี่ยมันจะเป็นเลขเจ็ดแล้วแต่เลยเนาะ สำหรับตัวนี้ก็ต้องต้องดึงตัวนี้เพราะว่าสี่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม สี่มันอยู่ตรงนี้ส่วนหนึ่งเราเอามามาจับกับ <coughs> กับเจ็ดนะมันก็จะไม่ค่อยสวยนะจะเป็นชุดสำรองอ่ะตามนี้เลย เดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอเนาะแป๊บหนึ่ง เมื่อนี้ได้เสี่ยงโชคนะล่างเนี่ยสองตัวแน่นอนอยู่แล้วแต่แล้วแต่ใครจะชอบ อันเก่าอันใหม่นะ ถ้าเผื่อหลุดนะ มันถึงจะมานะต้องรอรอสูตรหลุดนะถ้าไม่หลุดก็ตัวนี้เลยเนี่ย ตัวนี้แหละ แปดเจ็ดเนี่ย งามเนาะสวย ออกแล้วออกอีกได้นะคะท่านผู้ชมเลขอ่ะมันไม่จำเป็นว่าเนี่ยมันเคยออกเนี่ยแปดเจ็ดเห็นไหม มันยังเคยออกห้าหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งอีกอย่างเงี้ยออกแล้วออกอีกบ่อยล่างเนี่ย ห้าหนึ่งไปแล้วออกมาสองงวดห้าหนึ่งอีกละอะไรเงี้ย บางทีออกห้าสองใช่ไหมออกบนแล้ว ห้าสอง เนี่ยออกห้าสองตัวนี้ แล้วก็มาออก มาที่ห้าสองอีกแล้วอย่างเงี้ยเห็นไหม มันออกได้ออกแล้วออกอีก จังหวะของ ของเราจะไม่ชอบพอดีอะไรเงี้ยเนาะเห็นออกแล้วอะไรแบบนี้ อ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ